สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมย์จะชวนทำปูผัดผงกะหรี่ค่ะ เนื้อปูล้วนๆค่ะ แถมปลาหมึกนิดหน่อยเนาะ หน้าตาน่ากินไหมคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมย์จะชวนทำปูผัดผงกะหรี่ค่ะ เราจะใส่ เราใช้ปูแบบนี้นะคะ ปูที่แกะแต่เนื้อแล้วเนาะ แล้วก็เมย์จะใส่หมึกด้วยค่ะ เราหั่นเป็นเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มจากตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ หมึกเราใช้เป็นหมึกที่เป็นตัวใหญ่นะคะ อันนี้ซื้อส่วนหางมาแล้วหั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นพอคำพอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เมย์จะใส่ผงกะหรี่นะคะ ประมาณสองช้อนเนาะผัดให้หอมเลยค่ะ แล้วก็จะใส่หมึกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปูลงไปค่ะ ผัดให้เขาหอมก่อนนะคะ จากนั้นนะคะจะใส่นมจืดลงไปค่ะ หนึ่งแก้ว ใส่ไข่นะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ซอสหอยประมาณสองช้อน ซีอิ๊วขาวก็ประมาณสองช้อนนะคะ อันนี้ในกรณีที่เราไม่อยากกินปูที่ต้องมาแกะเนาะ ใช้เนื้อปูเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลา อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะเค็ม เนื้อปูเราก็จะสุกแล้วเนาะ เมย์ก็จะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงเขียวนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ จะผัดแบบข้นๆนะคะ เมย์ชิมรสชาติหน่อยนะคะ อืม เพิ่มน้ำปลานิดหน่อย รสชาติได้เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ปูผัดผงกะหรี่ของแม่เอ๋ เดี๋ยวเมย์จะรอให้พริกเขาสุกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานกันเลยค่ะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ แต่เมย์ว่าอันนี้พอดีแล้วค่ะ รสชาติเอาที่เราต้องการเลย เอาแบบที่บ้านเรากินนะคะ คุณผู้ชม เนื้อฟู เนื้อปูนี่ฟูมากเลยค่ะ เมื่อเขาผสมกับไข่แล้ว โอเคเรียบร้อยค่ะ เราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อปูเน้นๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมคะปูผัดผงกะหรี่ของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินไหมคะ หอมๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ